นิทานเรื่อง ปลาสามสหายกับนายพราน นานมาแล้วยังมีปลาสามตัวเป็นเพื่อนกัน อาศัยอยู่ในบึงใหญ่ ซึ่งอยู่ในป่าลึก ปลาทั้งสามมีชื่อว่า คิดพอดี คิดมาก คิดน้อย แต่ละตัวมีอุปนิสัยตรงตามชื่อของตัว อยู่มาวันหนึ่ง ปลาทั้งสามชวนกันว่ายตามกระแสน้ำเข้ามายังชนบทแห่งหนึ่ง คิดพอดีพูดเตือนเพื่อนทั้งสองว่า ธรรมดาเขตของมนุษย์นั้น เต็มไปด้วยอันตราย เราอาจติดเบ็ดและข่ายของเขาได้ เราควรพากันกลับไปยังบึงของเรากันเถอะ ปลาทั้งสองได้ยินคำเตือนดังนั้นแล้ว ต่างผัดวันประกันพรุ่ง จนเวลาล่วงมาถึง3 เดือนเต็ม วันหนึ่งปลาทั้งสองด้วยความประมาท ไม่รู้จักระมัดระวังตัว เพราะความโง่เขลาติดข่ายที่ชาวบ้านดักไว้ ส่วนปลาคิดพอดี เมื่อได้กลิ่นข่ายก็รู้ทันทีว่า เพื่อนทั้งสองติดข่ายอยู่ จึงว่ายไปข้างข่าย ทำทีเหมือนปลาติดข่าย แล้วโดดข้ามข่ายไป ทำให้น้ำขุ่นหมด แล้วว่ายกลับไปข้างข่ายอีก พรานเห็นดังนั้นก็เข้าใจว่าปลาข้ามข่ายออกไปหมดแล้ว จึงยกข่ายขึ้น ปลาทั้งสองจึงหลุดพ้นจากข่าย ตกลงไปในน้ำ รอดตายอย่างหวุดหวิด ด้วยความฉลาดของปลาคิดพอดี พอรอดตายได้ ทั้งสามก็รีบพากันว่ายทวนน้ำกลับไปยังบึงที่อยู่เดิม และไม่กลับมายังเขตมนุษย์อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การผัดวันประกันพรุ่งทำให้เสียประโยชน์ และนำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้อีกด้วย